เอาละฮะสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Mini World Royale โยโยโย <laughs> วันนี้นะเราอยู่กับคู่หูน้องแมวทั้งสองตัวนะครับไปตะลุยด่านกันวันนี้เป็นโหมดอ่าโหมดคนป่านะ <laughs> ไม่เคยเล่นเว้ย <laughs> เอ้าไม่เคยเล่นก็ต้อง กดนะครับลุยนะครับไปลุยอ้าวเพื่อนเราไม่กดชิบหาย มากดเลยฮะลุย ไปลองดู ไปลองดูผมไม่เคยเล่นเหมือนกันแมตช์นี้น้องแมว double triple แมวเอ้ double แมว <laughs> น้องแมวสายป่วนสองตัวนะฮะเจอกันได้นะใน map นะครับทุกคนอุ้ยโห คนเยอะไปปะวะ มาโอ้โห คนป่ากำลังจะปรากฏตัว เราต้องทำอะไรกับคนป่าล่ะฮะ ผมว่าเราต้องป้องกันที่นี่ไว้ ผมว่าเราต้องป้องกันที่นี่ไว้อย่างแน่นอนสิ ไหนทำยังไง มีคนอยู่ข้างล่าง เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไอเวน <laughs> อ่า อะไรวะ เกิดได้ เกิดได้อ๋อ นี่มันเราจะกลายเป็นคนป่า <laughs> อืม เราต้องไปเก็บคนที่เป็นมนุษย์อยู่นะฮะ นู่นอย่าแบบใครทำไมมันขึ้นไม่ได้วะลื่นเหรอ สวัสดี <laughs> ไม่ได้วะขึ้นไม่ไหว เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า โดนโดนเรียบร้อยเป็นคนป่าซะไอ้หนู <laughs> ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลยโดนโดนจ้วงหือ อีกนิดนึงอีกนิดนึงไอ้นั่นล่วงละ เฮ้ยนั่นนั่นมีคนมีคนล่วงมีคนล่วง เฮ้ย ต่อยต่อยต่อยลุม หนูวิ่งเร็วกันจังวะ ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะโอ้โหโอ้โห นัวจัดนัวจัดกูต้องตีใครเนี่ย อ๋อน้องโดดแคมโบลีน เย้ยมันทางลื่นไอเวน ถึงว่าขึ้นไม่ได้ ต่อยต่อย เรียบร้อยล่วงครับ นี่นี่นี่โดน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  ต่อย <laughs> ล่วงไปเดี๋ยวมึง ไหนอยู่ไหน หมดแล้วเป็นคนป่าหมดแล้วฮีโร่นะฮะดับศูนย์สิ้นนะครับคนป่าชนะแน่นอน <laughs> เฮ้ย มีคนยิง เย้แพร่เชื้อสำเร็จแล้ว <laughs> นะหาที่หลบนะครับ ที่ไหนที่มันปลอดภัย ผมว่าตรงนู้นนะปลอดภัยสุด ดูก่อนเลย ดูดิ ใครเป็นบ้าง มีใครเป็น ตรงนี้ไม่มีคนเป็น เออ เอาลื่นลื่นลื่น มา ต้องระวังอย่าให้มนุษย์คนป่า เรียบร้อย ยิงยิงหัวหน้าคนป่า ใคร โอ้โห ต้องเคลียร์ตรงนี้นะ อย่าลืม ถ้าไม่เคลียร์นี้มันขึ้นมาได้นะ เฮ้ยตรงนี้ โอ้โห ต้องเคลียร์ เดี๋ยวเพื่อนโดนเรา เดี๋ยวเพื่อนเรา อือหือ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องช่วยเพื่อน เราต้องระวังเราด้วยนะครับ ต้องไม่ระวัง โห มันถึกขึ้นปะเนี่ย เฮ้ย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 โห ช่วยเพื่อนก่อน ชิบหายแล้วเพื่อนข้างบน เฮ้ย ข้างลง ข้างหลัง ข้างลง ข้างหลัง <laughs> อืม ขึ้นมาเลยเพื่อน ขึ้นมา ชิบหายแล้ว กระสุนหมด กูจะเอากระสุนจากไหน ชิบหาย โดนแย่งกระสุน กูปาละ กูปาละ โอ้ นี่ไงปืน กูหนีแล้ว ไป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  <laughs> แกตลิง อืม ยิงตัวใหญ่เลย ยิงตัวใหญ่เลย สวย มีสามสิบเจ็ดนัดสุดท้าย ที่ผ่านแล้วกระสุนหมดต้องไม่เอา ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย <laughs> ช่วยผมด้วย เย้ รอดชีวิต <laughs> เอาตัวรอด เอาตัวรอดจากคนป่า เออ หนึ่งเท่าอ่ะ ว้าว เป็นแมตช์ที่เล่นยาวนานนะผมว่านะ ถ้า ต้องมองกันดีๆ อย่านะ อย่านะเว้ย อย่านะ อย่าเข้ามา โอเค เย้ย คนบนเป็น คนข้างบนเป็น ยิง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  เออ โอ้โห ชิบหายละ หัวหน้าคนป่าลวง มีไหม มีไหม โอเค พวกเรายังอยู่รอดปลอดภัย มีคนเล่นสไลเดอร์มา ยิงก่อนเลย ไอคนนั้น เย้ย โอ้โห มันถึกขึ้นปะเนี่ย สวัสดี โอ้โห เย้ย ชิบหายแล้ว หนี มีแกตลิงแล้ว กูมีแกตลิงแล้ว อย่าเด้อ อย่าเด้อ
ในที่สุดก็ถึงฉันแล้ว
มาดิ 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 ฟัน ฟัน กูไปละ อ้าว ไม่ เออ <laughs> ไม่รอดนะ ไม่รอดละ <laughs> ชีวิต หากโดนฆ่าโดยฮีโร่ตอนนี้จะไม่สามารถคืนชีพได้ โอ้ไม่นะ แพร่เชื้อสำเร็จ <laughs> คนป่าชนะ ถ้ากับว่าเราก็ชนะใช่ไหม เรากลายเป็นคนป่าแล้ว เออ โอ้โห ตีนดาบกับเขาด้วยเหรอ <laughs> ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าครับทุกคนครับ ไหนใครจะเป็น ใครจะเป็น ไหนดูซิ จ๊ะเอ๋
ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ไปแล้วเว้ย อยู่ทำไม กูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้ว หนีดีกว่า เละครับ บอกเลยว่าเละฮะ หืม มองอะไรไม่เห็นเลย ก็เรียกว่าเก็บตัวลูกกระจอกก่อนฮะ มันถึกกันจังวะ เย้ย ลื่น โอ้ no มาละ ได้แกตลิงแล้ว ขึ้นละ <laughs> เอ็ม หืม ยิงอัดไปเลย ยิงอัดไปเลย อย่าให้มันขึ้นมา เฮ้ย ไอ้หูไอ้กิ้งก่ามาจากไหนวะ ไม่รู้แหละ กู กูนัว กูนัว <laughs> สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับ ขึ้นไปดิครับพี่ ยืนบังทำไม อ่า ฮีโร่ ฮีโร่ ตี ตี อ่ะ ชิบหาย มา <laughs> เอาให้เธอสำเร็จ เออ ชนะไปดี สรุปเราจะเป็นคนหรือเป็นคนป่าครับเนี่ย <laughs> คือกิ้งก่าไม่ขึ้นมา เก็บหมดตี้เลย ไอ้บ้า เลงหัวไว้เลย ใครเป็น ไหนไหน คนไหนเป็น สักพักผมเป็นเอง ดูดิ เฮ้ย เอา กูเป็นเอง ตี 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 ตีไปให้หมด เป็นกันให้หมด <laughs> ง่า ใครยิงกู ยิงกูทำไม <laughs> โอ้ย ปืนแรงที่ปล่อยเลย เร็วแรงเหมือนสายฟ้า วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว จิบหายแล้วฮีโร่ ไม่อยากยุ่งกับฮีโร่เท่าไหร่ ตี ตี ลุม กระทืบ ไหนอยู่ไหนกัน อยู่นู่น ตี อ่าเป็นพวกเรา ไม่ใช่ นู่นนู่นฮีโร่ ฮีโร่ <laughs> จะตีกันโดนไม่ได้เวนอ่ะ เอ้ย อืม โอ้โห มีคนทุบฮีโร่เรียบร้อยแล้วครับ เย้ อะไรวะ จะบ้าตายกันหมดคนป่า <laughs> เอาละครับทุกคนครับเป็นไงบ้างกันสนุกหรือเปล่าครับ ถ้าสนุกถูกใจไงกดฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันได้ด้วยนะครับผมฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้า ปวดหัวเลยอะไรวะเนี่ยคนป่า